สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป. ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ แดนไกล <laughs> หลายหม่องหลายแจ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม ลักเซมเบิร์กกะมี แคลิฟอร์เนียกะได้ ญี่ปุ่นพร้อม หลายหม่องหลายแจ หลายหม่องหลายบ่อน มื้อนี้ตาดุยมาพาชมบรรยากาศงานหมอเหยา หมอเหยาแม่แอะครับผม นี่คือหน้างานนะครับ ก่อนละเฮางานเพิ่นก็มีทั้งร้านค้าร้านขาย และก็เจ้าหน้าที่ อสม. มาคอยวัดไข้เด้อพี่น้องเอ้ย ตรวจคัดกรอง ว่าไงก็จดรายชื่อ จดรายนามนะ จดชื่อนะพี่น้อง <laughs> ก่อนที่ละเฮางานพี่น้อง ไปร่วมงาน ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผม พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศก็ละประมาณนี้ เพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ตาดุยก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากเฮาไปแกะสลักแหน่ ไปขุดมันแหน่ <laughs> เอ็ดไปทั่วแหละ ตาดุยมีอยู่เลย ตาดุยกิจกรรมว่าไงกันเนาะพี่น้อง กิจวัตรประจำวันเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาเอ็ดพุ้นนะ เฮาก็เอ็ดนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ไปร่วมงานหมอเหยา ก็เอ็ดคลิปหมอเหยาลงพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ชมกัน ฟังเสียงพิณยาวๆ ไปเลยครับผม บรรยากาศเปิดกันเบอร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางมาก็ยาวพอสมควรได้พี่น้อง คลิปนี้ 19 นาทีกว่าๆ ไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำ แต่ก่อนจบก็ขอขอบอกขอบเจออ้ายๆ ชายหญิงที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปักโฮสติกเกอร์ ให้กำลังใจตาดุ่ยคนเฒ่าๆ ได้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายๆ ชายหญิงทุกคนล่ะครับ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดปักโฮสติกเกอร์นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ก็พาชมบรรยากาศ ก็คอยติดตามชม EP ต่อไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผู้ข้าละเฮ็ดเป็น EP มันก็ยาวเนาะ ยาวได้พี่น้องเอ้ย คลิปหมอเหยา คลิปไอ้เพิ่นลงดิ้นลงฟ้อนลงกินนี่มัน โอ้ เฮิงได้ แต่ว่าก็คอยชมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ในการเปิดการนายตาดุ่ยได้พี่น้องเอ้ย ตาดุ่ยกันแนวนี้แหละ พาเปลี่ยนอย่างบรรยากาศ พาเลาะไปเลยหั่นแหละ พาเอ็ดแน่ พากินแน่ พาเบิ่ง <laughs> มีไปเลยกะขอบคุณขอบอกขอบเจออ้ายๆ ชายหญิงครับผม มีไปเลยกะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอยๆ กันไป <laughs> ซอยเบิ่งกันไป <laughs> เอาละพี่น้อง ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำ ขอจบคลิปลงส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม